สวัสดีครับ
เธอจำวันเหล่านั้นได้หรือเปล่า วันที่เราร้องเพลงด้วยกัน เธอยังจำเพลงเพลงนั้นได้หรือไม่ เพลงที่ผูกใจเราไว้ แต่วันเวลา อาจทำให้เราเหินห่าง อาจลืมมันไปในบางครา แต่กาลเวลา ก็ไม่ชนะทุกอย่าง ยังแพ้ความผูกพันที่เรามี ทุกคน อยากให้เพลงนี้มันลอยลงไปอยู่ในกาลเวลา วันเวลาจะเปลี่ยนหมุนไป ให้ทุกทุกครั้งที่เธอได้ยินเพลงนี้เมื่อใดให้รู้ว่ายังมีใครอีกคน ที่ห่วงเธอทุกทุกเรื่องราวทุกทุกความเป็นไปไม่ว่าจะร้ายหรือดี ได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้ฉันอยู่ข้างๆเสมอเอากรี๊ดมา ขอบคุณมากมากครับผม ฉันยังจำวันเหล่านั้นได้ดี จำเพลงที่เราร้องด้วยกัน ไม่ว่าเดือนปีกี่หนาวพัดผ่าน ฉันยังคงเก็บมันไว้ แต่บางเวลา อาจมีที่เราต้องเหินห่างอาจลืมมันไปในบางครั้ง ก็แต่กาลเวลา ก็ไม่ชนะทุกอย่าง ยังแพ้ความผูกพันที่เรามี อยากให้เพลงนี้มันลอยลงไปอยู่ในกาลเวลา วันเวลาจะเปลี่ยนหมุนไป ให้ทุกทุกครั้งที่เธอได้ยินเพลงนี้เมื่อใดให้รู้ว่ายังมีใครอีกคน ที่ห่วงเธอทุกทุกเรื่องราวทุกทุกความเป็นไปไม่ว่าจะร้ายหรือดี ได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้ฉันอยู่ข้างๆเสมอ น่ารักที่สุดเลย ฉันอยู่ข้างๆเสมอ และท่อนนี้อยากฟังเสียงทุกคนพร้อมๆกันดังๆเลยเตรียมตัว
อยากให้เพลงนี้มันลอย
Yeah!
ทุกทุกครั้งที่เธอได้ยินเพลงนี้เมื่อใดให้รู้ว่ายังมีใคร
คน ทุกทีที่เจอหน้าทุกทีที่เจอยัง ที่มีฉันอยู่ตรงนี้ ได้ยินเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้ฉันอยู่ข้างๆเพลงนี้ดังขึ้นเมื่อใดให้รู้เธอมีฉันอยู่ เสมอ เธอมีฉันอยู่เสมอ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีด้านล่างด้านบนด้วยนะจ๊ะ นะครับ ไม่ได้เจอตั้งกี่วันนะ4 วันคิดถึงคิดถึง3 เดือน ไม่เจอ3 วันเจอ3ไม่เจอ3 เดือน คิดถึงหนักเลยเหรอ นะครับวันนี้ก็มาร่วมงานอีกหนึ่งครั้งนะครับผมกับ งานครบรอบนะครับผม19 ปีนะครับผมของศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คแห่งนี้นะครับผมก็สวัสดีไหมครับทุกคน ไหนใครมาเจอเราแล้วบ้างเมื่อวันไหนนะ วันศุกร์ที่ผ่านมาวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่กันนภัทรได้มีโอกาสมาพบปะทุกคนที่นี่นะครับผมแล้วก็มาร่วมกับพี่ชายสุดหล่อของผมด้วยนะครับวันนี้ ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงเดี๋ยวได้แจมกันแน่นอนเดี๋ยวได้แจมกันแน่นอน นะครับ ดูจากสีเสื้อผ้าก็รู้แล้ววันนี้ ให้ทายว่าใครเป็นคนคิดธีมนี้ แน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นพี่ชายของผม นะครับผมก็ ดีใจครับวันนี้ที่มีโอกาสมาร่วมงานกับพี่โน่นะครับผมเพราะว่าก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสออกงานอีเวนต์ด้วยกันบ่อยๆนะส่วนใหญ่จะเจอแต่ลูกพี่ลูกน้องได้ดูกันหรือเปล่าลูกพี่ลูกน้อง นะครับตอนนี้ก็ กำลังสนุกสนานเข้มข้นเลยนะครับเอาละเพื่อไม่เสียเวลาร้องเพลงต่อไปดีกว่ามีเพลงหนึ่งที่ผมเคยร้องเอาไว้เมื่อ3 วันที่ผ่านมา4 วันที่ผ่านมา เป็นเพลงที่ feedback ดีมากๆ เพราะว่า มันมีท่าหนึ่งอ่ะ หลายคนอาจจะยังไม่มาอาจจะยังไม่รู้ว่ามันคือเพลงอะไร เดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมเขาถึงกรี๊ดท่านี้กัน
คำที่เราบอกรัก กันมากมาย เป็นเพียงสัญญา จะมันคงจะรักกันจนกว่า ฟ้าดินมันลาย เป็นแค่คำว่า ทำให้ชวนฝัน เติมรักกันเรื่อยไป ต่อจากวันนี้ จะอีกนานไหม และจะมันคงฉันไรไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางเมื่อใด แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รักเธออยากจะทำเวลาที่มีให้งดงามไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะเปลี่ยนไปเมื่อใด อาจจะต้องเจ็บปวด หรือรักมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจให้กัน ต่อไป คนจะรักแค่ผลไม่เคยมี ก็ทุ่มเทหัวใจ คำที่ดีๆซึ้งชวนฝันไป ก็ส่งไปให้กัน ก็เป็นแค่คำว่า ทำให้ชวนฝัน เติมรักกันเรื่อยไป ต่อจากวันนี้ จะอีกนานไหม และจะมันคงฉันบ้าไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะเปลี่ยนไปเมื่อใด แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รักเธอ อยากจะทำเวลาที่มีให้งดงามไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะเปลี่ยนไปเมื่อใด อาจจะต้องเจ็บปวด หรือรักมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจให้กัน ต่อไป
Yeah.
Solo.
It's P-E-C to the K. You got your hips on your waist, can you dip, let me taste, okay. Shorty, you a star you got me in the mood. Do a little left move. And nobody else has to know, though. They don't have to care, so I know you do, baby.
เป็นแค่คำว่า เธอไม่ชวนพร้อมๆกันแล้ว เติมรักกัน Yeah ต่อจากวันนี้ จะอีกนานไหม และจะมันคงเช่นไร อยาก ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจบลงเมื่อไหร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะจืดจางเมื่อใด แต่ที่รู้ก็คือ วันนี้รักเธอก็อยากจะทำเวลาที่มีให้งดงามไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นเช่นไร ไม่มีใครรู้ว่ารักจะเปลี่ยนไปเมื่อใด อาจจะต้องเจ็บปวด หรือรักมากมายก็อยู่ที่ใจสองใจจะเติมใจให้กัน ต่อไป ต่อไป Oh yeah. ขอบคุณมากครับผม ขอเสียงกับแดนเซอร์ผมด้วยนะครับ วัยรุ่น วันนี้วัยรุ่นมีเยอะมากขอเสียงวัยรุ่นหน่อยแล้ว โอ้ขอบคุณครับ วัยรุ่นได้ตังค์ด้วยวันนี้ ขอดื่มน้ำแป๊บนึงนะครับ เมื่อกี้พี่โน่ได้ยัง ได้แล้วเหรอ อดอวดเลยอ่ะ ก็ได้ข่าวว่าแฟนคลับพี่โน่ ขอบคุณมากๆนะครับผม ขอบคุณมากๆครับวันนี้ก็ ขอบคุณทั้งแฟนคลับพี่โน่แล้วก็แฟนคลับกันนภัทรนะครับวันนี้ที่มาร่วมมีความสุขร่วมกันในวันนี้นะครับผมแล้วก็จะบอกว่า ดีใจอบอุ่นทุกครั้งที่เราได้มา มีความสุขร่วมกันแบบนี้นะครับผมมาร้องเพลงด้วยกันมากรี๊ดกร๊าดด้วยกันนะครับผม ก็จริงๆแล้วผมอยากจะบอกว่า ผมเองกับพี่โน่ก็ไม่ได้มีอะไรมากนอกจากเป็นผู้ชายหน้าตาดีๆนะครับผมสองคน และด้วยคารมที่มีเสน่ห์
แต่ผมอยากจะบอกว่า สำหรับ การเลือกเพลงของพี่ชายผมเมื่อสักครู่นี้นะครับผมอยากจะขอคอมเมนต์นิดนึงว่า ปรึกษาก่อนวันหลังปรึกษาน้องก่อน ไม่ใช่ดูคนแล้วก็เลือกเพลงตามอายุคนอย่างนี้มันไม่ได้ วันนี้วัยรุ่นเข้ามาเยอะ ร้องเพลงอะไรไม่รู้จักสักเพลง รู้จักอยู่เพลงเดียว พี่จะรักใครตัวผมก็รักพี่อยู่ดี รู้จักแค่เพลงนี้เพลงเดียว ใช่ป่ะมีอีกเพลงหนึ่งป่ะ บ้านคิดถึงเพลงหนึ่งนั้นดังมากนะครับผมก็ ดีใจวันนี้ที่เราสองคนได้มาออกงานร่วมกันแล้วก็ดีใจที่แฟนๆทุกคนก็ยังเหนียวแน่นอยู่เสมอรักพวกเราไหมครับ ถ้ารักพวกเรามาแดนซ์กันหน่อยดีกว่าเพลงนี้เลย
My brand new. Yes!
Yeah!
You know I'm back in the game.
Yeah!
You know who it is, baby.
วัยรุ่น ปรบมือตามจังหวะหน่อยดีกว่าทุกคน
2010.
มา
Jeff Ryder. Right here, Mr. JJ Wood.
ว้าว ว้าว
We're about to bring the groove down.
ว้าว ว้าว
How we do it.
ว้าว ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นเธอต้องรู้อะไรที่สำคัญกว่าเมื่อเพลงสุดท้ายดังขึ้นมาละฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เธอต้องพบกับใครที่เขารอเธอแต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอละเพราะเธออาจจะคือสิ่งที่สวยงามอาจจะพรุ่งนี้ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ อยากจะถามทุกๆคนว่าบอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งเธอฉันบอกรักเธออยากฟังกี่ครั้งก็บอกคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ไม่เรียกร้องอะไรทั้งนั้นฉันก็ขอให้เธอเป็นเพื่อนคุยก่อน Just wanna be with you all night ถึงไม่ได้ในคืนที่สองฉันก็พร้อมจะทำคืนนี้ของเราเป็นวันสำคัญ ที่สุดและเพราะเธอเธอคือสิ่งที่สวยงามที่พรุ่งนี้ฉันอาจ จะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้ อยากจะถามพร้อมๆกันว่าบอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ เธอฉันบอกรักเธออยากฟังกี่ครั้งก็
หมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม เสียงหายไปไหนแล้วเสียงหาย ด้านนี้ว่าไงด้านนี้ว่าไง บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ เธอฉันบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืน ได้กี่ครั้ง ฉันจะบอกรักเธอต่อให้เป็นร้อยล้านบอกมาคืนนี้ ฉันจะบอกรักเธอ อยากฟังกี่ครั้งก่อนหมดคืนนี้อะ อยากได้กี่ครั้งฉันจะบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ร้อยล้านครั้งก็ยอม ขอบคุณครับผม ขอบคุณมากๆครับ ยอมป่ะ ไม่ยอมเหรอ ไม่ยอมเหรอ เหนื่อยเหนื่อย ใครอยากขึ้นมาร้องเพลงตอนนี้ก่อนไหม เหนื่อยพี่โน่ช่วยร้องหน่อย เอาล่ะ ครบรอบกี่ปีนะวันนี้ นะครับผม ครบรอบ 19 ปีนะครับศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์คแห่งนี้เนี่ย ก็ต้องบอกว่าโดมเองก็ได้มีโอกาสมา ร่วมงานที่นี่ค่อนข้างจะบ่อยนะครับผมแทบว่าเกือบทุกปี ก็ว่าได้แป๊บนึงเหนื่อยมาก ปกติเคยได้เป็นคุณเปรมมานานไง ต้องขอปรับตัวเป็นกันนภัทรสักแป๊บหนึ่ง นะครับผมก็ถ้ารวมครั้งแรกก็ตอนนี้ก็ 152 รอบไหนใครที่มีโอกาสไปดูบ้างครับสี่แผ่นดิน The Musical น่ารักมาก แม่พลอยก็ได้ยินตำนานขนมจีนแห่งบางปะอินไหมจ๊ะ เอาละครับ เพลงสุดท้ายของผมในเพลงในวันนี้นะครับผมเป็นเพลงที่ ผมอยากจะ ให้ทุกคนได้ช่วยกันร้องมากๆเพราะว่าเป็นเพลงที่ผมชอบมากๆเพลงหนึ่งนะครับ เพลงนี้ผมได้มีโอกาสร้องในละคร ทีวีเรื่องหนึ่ง เรือนแพเคยดูป่ะ
มีเพลงเพลงหนึ่งครับที่ผมชอบมากๆแล้วก็ อยากจะขอโอกาสนะครับใครที่ อาจจะยังไม่เคยได้เจอผมหรือว่า อาจจะมาเจอผมงานนี้งานแรกหรือว่าเป็นแฟนของพี่โน่หรือว่าเป็นแฟนของณภัทรก็ตามที่แบบว่า ตอนนี้เริ่มขุ่นเคืองใจ หรือว่าแอบโกรธณภัทรเรื่องอะไร อนุญาต ให้งอนได้ แต่ขออยู่ข้างๆหัวใจทุกคนก็พอ
พยายามทำความเข้าใจสายตาเวลาที่เธอมองฉัน ไม่อยากคิดอะไรเกินเลยจนพลาดพลั้ง ก็มันเห็นว่าความห่วงใยที่เคยดีใจเมื่อเธอให้กัน ไม่ได้พิเศษกว่าที่เธอให้กับเขา ห้ามให้คิดนั้นลำบากหากยังใกล้ชิดกัน แต่เธอรู้ไหมว่าใจของฉันสับสนมากเหลือเกิน แล้วฉันนั้นสำคัญ แค่ไหนคิดฝันไปได้ไกล เท่าไร มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม ถอนตัวและถอนใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน เช่นไร หากเธอไม่ได้รักเลยแค่ขอข้างๆหัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรักเธอ ก็วันนี้ที่มาเจอกันทั้งที่วันนั้นเธอไปกับเขา เลยไม่กล้าจะเดา ว่าเรานั้นลึกซึ้ง ก็ไม่รู้มันคืออะไรหรือไม่มีใจเลยสักนิดหนึ่ง มันค้างค้างคาคากับฐานะอย่างนี้ ห้ามให้คิดนั้นลำบากหากยังใกล้ชิดกัน แต่เธอรู้ไหมว่าใจของฉันสับสนมากเหลือเกิน แล้วฉันน่ะสำคัญ แค่ไหนคิดฝันไปได้ไกล เท่าไร มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม ถอนตัวและถอนใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน ฉันไร หากเธอไม่ได้รักเลยแค่ขอข้างๆหัวใจ ให้ฉันได้ยืนต่อไปเพื่อรักเธอ Oh, yeah. No. แล้วฉันนั้นสำคัญ เท่าไรคิดฝันไปได้ไกล แค่ไหน มีโอกาสได้ยืนในหัวใจเธอบ้างไหม ถอนตัวและถอนใจ ไม่ทันแม้เธอจะมองกัน ฉันรักหากเธอ ไม่รักฉันเลย ข้างๆหัวใจ เพื่อรัก เธอ I love you.
ข้างๆหัวใจนะครับผมขอบคุณมากนะครับ เอาละตอนนี้อยู่คนเดียวมานานแล้ว